น้องปิ๊งชอบลิปสีอะไรครับหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูอะชอบลิปที่ลดราคา <laughs> ไม่รู้สิเวลาหนูซื้อลิปหนูดูแต่ลิปที่ลดราคา <laughs> เฮ้ยแต่ว่าหนูเป็นพวกบ้าบ้าเขาเรียกว่าอะไร packaging นะเวลาเขาแบบว่าตกแบบ จะว่าไงดีอะถ้าสมมุติว่าเป็นขวดสมมุตินะขวดแชมพูอะแบบสีขาวธรรมดาธรรมดาหนูจะไม่ซื้อถ้าสมมติว่าเป็นขวดแชมพูที่มีรูปลายการ์ตูนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไรหรือ แบบไหนก็ตามแต่หนูก็จะซื้อแบบ เป็นทาสการตลาดนะคะทุกคนลิปก็เช่นกันลิปหนูแบบไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูสีดูคุณภาพเลยแล้วอะไรดู packaging แล้วก็ดูที่เซลล์อะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่เน้นสีเน้นราคาดีใช่ ขอลดราคาว่าสั้นใช่เลยหนูเป็นพวกบ้าของเซลล์มากหนูอะไปกรุงเทพรอบเนี้ยแบบมีโอกาสแบบว่าไปเดินห้างครั้งหนึ่งแล้วอยู่เชียงใหม่หนูไม่ค่อยได้ไปเดินห้างใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครไปด้วยแบบไม่มีเพื่อนไปด้วยแต่ไปอยู่ห้างจะแบบได้เดินเที่ยวกับ member ใช่ไหมหนูอะ แทบจะแบบแตกขบวนอะแตกขบวนแบบเลี้ยวเข้าของเซลล์ทุกร้านเลย <laughs> อุ้ยใช่แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างคือปีนี้อะหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยใช่ไหมคะแบบปีที่แล้วอ่ะหนูทำงานมาได้เงินเดือนหนูก็เลยซื้อเสื้อกันหนาวเป็นของขวัญให้ตัวเองสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ปีนี้หนูยังไม่ได้ซื้อหนูก็เลยตัดสินใจแบบหนูในใจนะมีแบบอยากได้กระเป๋าแบบกระเป๋าที่มันทนๆสักนิดนึงเพราะว่าสมัยแต่ก่อนหนูซื้อแบบเป็นกระเป๋าผ้าหรือกระเป๋าเป้แต่กระเป๋าเป้ก็เป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกระเป๋าแบบใบเล็กๆจิ๋วๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องแบบขนโน้ตบุ๊กไปไหนมาไหนหรืออะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยเรามีกระเป๋าที่ที่แข็งแรงแข็งแรงสักใบดีไหมอะไรอย่างงี้หนูก็เลยลองไปหาที่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบกระเป๋ามือสองหนูไปหาที่เป็นแบบกระเป๋าแบรนด์ครั้งแรก <laughs> กระเป๋าแบรนด์อยู่ต่างประเทศจะไปหาสี่สิบสองได้เลยค่ะจะรอนะหนูแบบพยายามหาแบรนด์ที่แบบว่าแข็งแรงทนทานอะไรอย่างงี้แล้วก็หนูพยายามตอนตอนแรกหนูแบบไปหาซื้อมือสองอยู่แล้วแบบเอ้ยขนาดแบบมันลด แบบราคาเต็มๆมันประมาณ ห้าพัน สามพัน สามพัน ห้าพัน ใช่ป่ะมันแพงมากเลยสำหรับหนูนะหนูก็เลยไปหาซื้อมือสองก่อนแต่ว่าแบบพอเป็นมือสองยังไงแบบสภาพที่เขาใช้มันก็ยังดีอยู่ใช่ไหมมันก็เลยราคาแบบลดลงแบบไม่ต่างกันมากหนูก็เลยแบบสองจิตสองใจหนูตัดสินใจมันเป็นเดือนแล้วว่าจะซื้อกระเป๋าดีไหม แล้วก็ แต่ว่าครั้งนั้นที่หนูไปห้างหนูได้เจอพอดีเป็นกระเป๋ายี่ห้อบอกก็ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าที่ กระเป๋าที่แข็งแรงทนทานแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะซึ่งเฮ้ยอยู่ๆร้านนั้นน่ะมันลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขอบคุณสายตาหนูที่ไวต่อของเซลล์หนูเห็นแบบหนูเห็นแบบเลขเจ็ดสิบแบบก่อนชื่อร้านอีกพอหนูเห็นเจ็ดสิบใช่ป่ะหนูดูชื่อร้านอ้าวนี่มันเป็นร้านกระเป๋าแบบแบรนด์กระเป๋าที่เรากำลังเล็งอยู่นี่เดินเข้าไปเลยแล้วก็สุดท้ายมาก็ได้กระเป๋ามือหนึ่งในราคาที่ประทับใจและย่อมเยาสำหรับหนูนะคะหนูก็เลยแบบ <laughs> ปีนี้หนูได้ของขวัญสำหรับตัวเองนะคะดังนั้นปีนี้ก็เลยจะเป็นปีที่หนูกระชุ่มกระชวยมากตามโรโชถ้าที่ทุกคนถามว่าหนูดีดอะไรมาหรอหรืออะไรอย่างนี้อ่าปัจจัยที่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะหนูนอนไวนอนเยอะและปัจจัยที่สองด้วยนะก่อนที่จะไปกรุงเทพแป๊บเดียวเองน่ะ หนูได้กระเป๋าใหม่ <laughs> จิตใจมันก็เลยแบบกระชุ่มกระชวยใช่ <laughs> ใช่ สิตาบอกเธอคือเศรษฐีท่านหนึ่งโนบ้าบอ ไม่ใช่ อุ้ยมีคนทายถูก <laughs> ใช่ค่ะขึ้นต้นด้วยตัวเอ แบรนด์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวเอลงท้ายด้วยตัว เออ <laughs> ใบใบแค่นี้หนูรู้แล้วแหละอวดหน่อยไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่ว่าหนูซื้อแบบสีม่วงไปค่ะใช่ครั้งนี้ก็ไปกรุงเทพด้วยนะ ใช่ ได้ราคาดีด้วยลดตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมทุกคน หนูได้มาในราคาที่แบบว่าโอ้หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะแตะ กระเป๋าคุณภาพดีได้ในราคาเท่านี้แพ้ปลายเซลล์เฮ้ยหนูเล็งมาก่อนแล้วดีของเซลล์ใช่ <laughs> เครียดอะไรก็จะชอบใช้เงินในการ <laughs> ฟื้นฟูจิตใจตัวเองแต่ว่าจะใช้แบบราคาเต็มมันก็นิดนึง <laughs> สำหรับมาหมาคนนี้ปิ๊งก็เป็นเหมือนไข่ในหินอ๋อขอบคุณค่ะ <laughs> แต่ว่าเอ้ยกระเป๋านั้นหนูบอกอย่างนั้นมันเป็นกระเป๋าสีม่วงสวยมากตอนแรกหนูเล็งไว้เป็นกระเป๋าสีเขียวค่ะคือในร้านอ่ะมันมีให้เลือกสองอย่างคือสีเขียวแล้วก็สีม่วง แล้วแบบว่า แล้วแบบว่าตอนแรกหนูจะเอาสีเขียวแล้วแต่สุดท้ายก็หยิบสีม่วงมาแล้วตอนนี้หนูตัดใจจากสีเขียวไม่ได้เอาไงดีแต่ว่าหรือว่าหนูกำลังคิดนะหรือว่ากระเป๋าอันนั้นน่ะจะเป็น รางวัลสำหรับตัวเองในครึ่งปีแรกแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปซื้อกระเป๋าสีเขียวในครึ่งปีข้างหลังแบบหนูเก็บมาคิดแบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็แบบแต่สุดท้ายหนูก็ ก็ซื้อสีม่วงมานะคะแล้วแล้วทำไมหนูถึงพูดเรื่องกระเป๋าใช่ไหมมันดูไม่มีอะไรแต่หนูอยากจะเล่าให้ฟังมากเพราะว่าตั้งแต่หนูซื้อกระเป๋ามาหนูดีใจมากจริงแบบแล้วมันติดอยู่ในใจใช่ปะหนูเก็บไปฝันทุกคนหนูเก็บไปฝันเลยแบบหนูตื่นมาแบบตื่นมาแล้วก็ร้องแบบอ้าเลยนะเป็นฝันร้ายที่ทำให้หนูแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมหนูจำความฝันนั้นได้จนถึงทุกวันนี้หนูจะเล่าให้ทุกคนฟัง แบบในฝันนะภาพหนูจะเหมือนอยู่ในห้องเรียนมปลายใช่ห้องที่อยู่ที่หนูเคยอยู่แล้วหนูก็สะพายกระเป๋าใบใหม่หนูเลย <laughs> หนูสะพายกระเป๋าใบใหม่หนูไปเรียนด้วยแบบความรู้สึกที่แบบว่าอ๋อนี่กระเป๋าใหม่ของฉันนะแต่ว่า แต่แต่แต่แบบด้วย feel มปลายอะ get ป่ะแบบมีกระเป๋าใหม่แล้วก็ไปอวดเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นมปลายที่แบบมสี่อะคือเราไม่รู้จักใครในห้องแล้วคือคนในห้องหนูก็แบบเหมือนแบบเพราะมันเป็นฝันใช่ไหมหนูก็เลยจำหน้าใครไม่ได้สักคนแล้วหนูเลือกที่นั่งที่หนึ่ง แล้วก็เอากระเป๋าสีม่วงเนี่ย อ่าจะวางจองไว้ใช่แต่ว่าโต๊ะที่หนูอ่ะจะจองไว้อ่ะคือมันไม่มีเก้าอี้อ่ะใช่ดังนั้นหนูก็เลยเอากระเป๋าของหนูอ่ะที่เป็นแบบกระเป๋าใบใหม่เลยนะวางไว้ที่เก้าอี้ของโต๊ะข้างๆก่อนใช่แล้วแบบเพราะมันเป็นกระเป๋าใบใหม่ด้วยคือในกระเป๋ามันก็โล่งหมดเลยหนูก็เลยเอาวางไว้แบบชื่อก็ไม่ได้เขียนชื่อก็ไม่ได้เขียนใช่เอาวางไว้กับเก้าอี้ข้างๆแล้วหนูก็ไปแบบไปหาเก้าอี้ของโต๊ะตัวเองไปที่สองต้องมา <laughs> หนูรอเก็บเงินกันนะคะ <laughs> ใช่แล้วแบบหนูวางไว้ที่โต๊ะข้างๆแล้วเหมือนหนูไปหาเก้าอี้กลับมาใช่ไหมกลับมาที่โต๊ะตัวเอง อยู่ๆอ่ะ กระเป๋า กระเป๋าของหนูที่อยู่โต๊ะข้างๆอ่ะมันกลับมาวางบนโต๊ะหนูแต่ว่าแต่กระเป๋าของหนูอะมันถูก marker อะสีน้ำเงินอะเขียนไว้เต็มกระเป๋าเลยเบิดแบบเราโดนบูลลี่หรือว่าอะไรอะแต่มันก็ไม่ใช่การบูลลี่เพราะว่าในกระเป๋าอะหนูจำเนื้อความได้ชัดเจนเลยว่า ไม่แบบเขาเขียนบนในกระเป๋าเลยทุกคนไม่ได้เขียนแนบโน้ตไว้นะเขียนไปบนกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้ามันซักไม่ออกแล้วแบบว่าเขาก็เขียนมาว่าเราไม่รู้นะว่าเธอเป็นใครแต่ก็ขอบคุณสำหรับกระเป๋ามากเลยนะที่เธอเอากระเป๋าใบใหม่มาวางบนเก้าอี้ของเราชื่อก็ไม่เขียนแสดงว่า เป็นของขวัญให้เราใช่ไหม เราก็แบบ แล้วก็เออเธอใจดีจังในฐานะที่คนที่นั่งข้างกันและเอาของขวัญมาให้กันแบบนี้เราซึ้งใจมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอากล้องกล้องโทรทัศน์ของพ่อเรามาแลกนะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบซึ่งตอนนั้นหนูใจสลายอะหนูใจสลายเลยคือคือถือไปแล้วแบบโกรธมากคือจะร้องไห้มันกระเป๋าใบใหม่แล้วไอ้นั่นมันก็คิดว่าเราซื้อให้เพราะแบบเราเอาไปฝากไว้ที่โต๊ะมันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือจะขโมยไปเฉยๆหนูไม่ว่าเลยนะถ้าแบบฝันแล้วแบบมันหายอะไรเงี้ยหนูแบบ หนูคงจะเศร้าอะแต่อันเนี้ยคือแบบ มันไม่ขโมยไปแต่ว่ามันคิดว่ามันเป็นของมันก็มันก็เขียนบนกระเป๋าแบบสมมติว่านี่กระเป๋าใช่ไหมอะสมมติอีกแล้ว เต็มนี่เลยทุกคนเหมือนยันยันหนึ่งแล้วแบบมันเป็นสีน้ำเงินบนบนสีม่วงกระเป๋าสีม่วงหนูสวยอยู่แล้วแล้วแบบมันก็เขียนจนแบบกระเป๋าหนูกลายเป็นสีน้ำเงินอะ โอ้ แล้วหนูต้องกลับมาอ่านด้วยความเจ็บใจแบบกระเป๋ากู แล้วแบบคิดอะไรอยู่เอากล้องจะแบบเอากล้องโทรทัศน์พ่อมาแลกอะคือแบบใครจะไม่ได้อยากได้กล้องโทรทัศน์วะ เลยแล้วประเด็นคือทำไมหนูถึงฝันถึงกล้องโทรทัศน์อีกก็ไม่รู้หนูก็ไม่ได้ไปดูคลิปวิดีโออะไรเกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์แต่แบบทำไมเองต้องเอากล้องโทรทัศน์พ่อมาแลกด้วยนะกล้องโทรทัศน์ตัวเองไม่ใช่ด้วยนะกล้องโทรทัศน์พ่อ แบบเราชอบดูดาวมากเลยเดี๋ยวเราก็ คือในฝันแล้วแบบเราแล้วหนูก็แบบโกรธมากใช่ไหมแล้วก็แบบอ้าแล้วหนูก็ตื่นมาหนูก็จำหน้ามันไม่หนูก็จำหน้ามันไม่ได้แล้วหนูจำหน้ามันได้หนูตามล้างจนสุดขอบโลกแน่นอน แน่นอน คือคือแบบตอนนั้นจะร้องไห้จริงคือแบบหนูแบบหนูแบบ พอเรื่องกระเป๋าอย่างเดียวล้วนๆเลย <laughs> ใช่ไหมฝันอะไรใช่ไหมแต่มันเป็นฝันร้ายมากเลยนะฝันแบบฝันร้ายอ่ะ ต้องเป็นของพ่อด้วยนะใช่คือแบบเองขโมยกระเป๋าเราไม่พอเองไปขโมยกล้องโทรทัศน์ของพ่อเองมาแลก กล้องตีเป็นเลขอะไร ไม่มีแต่ว่า ฝันที่ผ่านมาหนูก็ฝันถึงเลขเลขหนึ่งแบบเลขสองตัวแต่ว่า หนูบอกแม่ไปแล้วแต่หนูจะไม่บอกทุกคนเพราะว่าหนูกลัวมันผิดแล้วแบบ <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะตามตามกลับมาล้างแค้นหนูแต่ว่าเรื่องฝันถึงเลขอ่ะหนูเคยฝันนะแล้วก็ฝันเยอะด้วยแต่เพราะมันเยอะเกินไปนี่แหละก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกเลขอะไรอะไรเงี้ยใช่ กล้องโทรทัศน์หรือกล้องจุลทรรศน์โทรทัศน์เลยทุกคนมันจะเอามาดูดาวมันบอกมันเป็นคนชอบดูดาว บ้านมันด้วยครอบครัวมันด้วย ฉันไม่รู้นายคือใครแต่ฉันจะตามหานายและฆ่านายซะ feel นั้นเลย feel นั้นเลย